เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่หลังเวทีแอบเห็นป้ายไฟเบียร์
ครับไหนครับไหนครับเฮีย
หือ ใจเย็น
ก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนนะครับ
ใจเย็น
ว่านี่คือเอ่อคู่หูเลยนะครับ ตอนแรกก็เอ่อให้มันเอ่อเล่นกลองตีกลอง
เล่น
ใช
นะครับ
กลองเล่
่
แล้วเห็นว่าโอ้คอรัสดีก็เลยให้ออกจากกลองแล้วก็มาคอรัสนะครับ
นกลอง
แล้วตอนนี้ก็มีแฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็จะไล่ออกจากคอรัสแล้วนะครับ
และกำลังจะไล่ออกดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเดินเข้าห้างมา เราก็เดินตัวเปล่าไม่มีอะไรเลย แต่คนนี้ได้ Starbucks นะครับ you
ได้เออ
ลาเล่น
ขอบขอบพระคุณนะครับจริงๆผม support ผลิตไงมีคน support ผมเท่ากับว่า support ผมให้ไป support ผลิตอะไรแบบนี้ไง
โอ้จ้าแหมหล่อเลยอะ
โอเค
เฮียเขาเรียกว่าอยู่เป็นอย่างเงี้ยอยู่เป็น
อืมนะ
อยู่เป็นอยู่เป็น
อืมอยู่เป็น
หรือว่า Starbucks เนี่ยเขามาให้เรา
อยู่เป็น
และอยู่แบบนี้เปล่าเอายังไม่จบเรื่อง Starbucks ไม่เป็นไร
<laughs> นี่ดูแค้นมากนะแค้นมาก